รู้ลึกวงการบันเทิงก่อนใคร เจาะทุกประเด็นข่าวร้อนกับ เอส เอ็ม เอส ข่าวบันเทิง New Plus สมัครวันนี้ใช้ฟรี สิบห้า วัน
วันนี้มาทำกิจกรรมอะไร
อย่าง
วันนี้วันนี้เนี่ยตอนแรกจริงๆเนี่ยเขาเขาเริ่มจะปั้นกันเนี่ยสิบโมงเช้า
ปั้นอะไรปั้นอะไร
ปั้น อี เอ็ม Ball
ข้าวปั้นข้าวปั้นข้าวปั้น
อี เอ็ม Ball ซึ่ง อี เอ็ม Ball ต้องบอกกันว่าย่อมาจาก Eat My Ball คือมันไม่ใช่เป็น อี เอ็ม Ball ที่เราเอาไปโยนใส่ในน้ำเพื่อให้น้ำสะอาดนะคะ
อันนี้โยนใส่อะไรครับ
โยนใส่ปาก
อ่า
คือเป็น Eat My Ball คือสามารถรับประทานได้ค่ะมีสารอาหารครบห้าหมู่
และที่สำคัญคืออยู่ได้หลายวันด้วย
อ่าซึ่งก็คือ
ครบครบห้าหมู่ด้วยซ้ำไป
และที่เก๋ไก่คือมีรสแบบเป็นพะแนงไก่ คือจะได้คิดว่าผู้ประสบภัยที่ได้รับไปเนี่ยนะคะ ต้องอร่อยแน่ๆ แล้วก็น่าจะถูกปากเพราะว่าเมื่อกี้แบบเนี่ยเราก็ยังไม่ได้ชิมนะแต่เขาก็บอกว่าอร่อยมาก
เราพยายามจะแกะกิน แต่เขาบอกว่าเขานับจำนวน
ใช่เขาทำดูไว้แล้วเราก็เลยทานไม่ได้
เขาบอกว่ายังยังไม่ได้ช่วยปั้นอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เอาเหรอเอาเหรอ
ใช่ครับ คือวันนี้เราเราตั้งใจจะมาช่วยปั้นแต่
ค่ะ
ตอนมาเยอะมากคนมาเยอะมาก
เราขนเพลงเพราะๆค่ะมาให้กับทุกคนที่ช่วยเหลือมาช่วยกันปั้นข้าวปั้น อี เอ็ม Ball วันนี้เนี่ยจะได้ปั้นกันไปแบบบันเทิงบันเทิงไปด้วย จะได้ออกมาอร่อยอร่อยเขาบอกว่าจิตใจในการทำอาหารที่ดีเนี่ยจะช่วยให้อาหารมันอร่อยมากขึ้น นอกจากวันนี้เราจะมาเรียนรู้สูตรเนี่ยเพื่อเอาไปเผยแพร่ต่อด้วยนะคะ เพราะว่าเห็นพี่วูดดี้บอกว่าจริง ๆ แล้วที่เขาคิดขึ้นมาเนี่ยอยากให้เอาไปเผยแพร่ต่อแล้วเอาไปใช้กันต่อต่อไปหลาย ๆ แบบหมู่บ้านเอาไปช่วยเหลืออะไรเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปลงมือทำแต่ที่สำคัญเดี๋ยวรอฟังเพลงเพราะๆจากพวกเรา เอ เอฟ ทุกคนแน่นอน
ค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วใน อี เอ็ม Ball เนี่ยเขามีกำหนดการในการที่จะทำวันนี้นะคะ แล้วก็ลวดเอ่อไปถึงวันจันทร์นะคะพุธด้วย แล้วก็ปั้นทั้งหมด เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ลูก
ให้เก้าวัดใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็ยังไงมาร่วมกันทำบุญนะคะ ที่สวนเบญจสิริค่ะ
อืม ประมาณนี้ไหม
เคยมีที่อะไรร่วมกันบ้างคะ
โอ้พวกเราลงพื้นที่เยอะมาก
นะคะ ไปตั้งแต่เอ่ออะไรอยุธยาบางบัวทองปทุมธานีอุ้ยหลายที่ทีเดียว
บางแครังสิต
หมู่บ้านเศรษฐกิจ
ไปตามเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะศูนย์อพยพก็ไปเยอะ
ใช่ใช่ไปนั่งเรือไปลงพื้นที่ก็ไปกันมาแล้ว
ค่ะ
ใช่ค่ะ นั่งรถทหารก็ไปกันมาแล้ว
ในวันไหนที่ลงพื้นที่ไม่ได้พวกเราทุกคนก็จะไปแบบเหมือนอาสาสมัครไปช่วยกันแพ็คข้าวแพ็คของแพ็คอาหารสดอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้กับผู้ประสบภัย
ค่ะ
ก็รู้สึกว่าคือทุกคนเขาต้องการความช่วยเหลือจริง ๆ นะครับ เพราะว่าคือหลาย ๆ ที่เวลาเราเข้าไปถึงเนี่ยเราจะรู้เลยว่ามันลึกมากจริง ๆ กว่าที่จะเข้าไปหรือว่ากว่าเขาจะออกมาหาแบบว่าพวกอาหารแห้งได้เนี่ยมันไม่ใช่ง่าย ๆ แล้วทุกคนต้องนั่งเรือหรือว่าต้องรอโบกรถโดยสารอาหารยิ่งเวลาผมไปเนี่ยก็จะเห็นว่ามีคนคอยโบกรถตลอด มันก็ไม่ไม่ใช่เรื่องง่าย ๆ ที่จะดำรงชีวิตอยู่ตรงนั้นนะครับ เราก็รู้สึกดีใจที่ได้ไปช่วยพวกเขาครับผม
ใช่ค่ะ
อ่าให้กำลังใจสักนิดนึง
ครับผมก็ อยากให้ทุกคนนะครับมีกำลังใจนะครับผมเพราะกำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนสู้ๆนะครับผมผมเชื่อว่านะครับฟ้าหลังฝนต้องมีเสมอนะครับผม
น้องจอยน้องจอย
ก็ยังไงก็ขอให้สู้ๆนะคะจิตใจก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้หลังจากเอ่อกำลังใจต้องแข็งแรงแล้วก็ตอนนี้ต้องมีกำลังกายด้วยเพราะว่าหลังจากน้ำเราต้องทำความสะอาดบ้านด้วย
ใช่ สู้ๆแล้วกันค่ะ ขอบคุณค่ะ